บัดนี้เราจะได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อม่ใจ ตีบอต่อยคำกะอ้อยลูกเข้าบอนหาปีปลายแม่ตา้ป่าออนสอนคนนนองยังอ่อนสองขวบปลายนัดนเป็น ใจวุ่นวายไั้นอสิมามาอยากได้เมียมาอยู่น้ำพอไม่นานได้พบพานเมยยอดจูไปมาหาสู่อยากได้คู่สาวทองดำทอยวาจาเจ้าทั้งมา อยากได้สาวทองดำให้ทาลูกเจ้าตายก่อนหากกล้าทำดำสิเอาซ่้อนบอนบอกล้าอย่ามาวอนอย่ามาเ้าให้รำไร<บ>อกพ่อไม่ฟังจำลงในใจ ทได้ล่วงลูกไปขาปล่อยมืออื่นมาได้เวลาใบคล้อยอื่นสองลูกน้อยพอทีพาไปทงไปหาปลาพาไปจับปูโค กูดส่างให้ลงยังลูกอ่อนน้อยต้องต่อยวอยกำพระาแม่ดีใจแท้ๆพอสิพาไปทงไหวไหวละพอสิพาไปโดงพอลงไปทงเห็นมากกว่าสี Nón ròn hai và trái si phát hoa lời bỏ qua Sì nay đông Mạc toàn mạc khen Phên con Bỏ ướt nay đồng thân mạc Nghèo mạc phai Tên mà. ແລະພໍ່ບອກວ່ານາງຖ້າກອນພໍ່ຄുສ້າງໃຫ້ກິນນ້ືອน้อยອ ได้ฟังพ่อสังโดดลงไปอย่างมันท่วมหัวแล้วละพอ่อส่วนพ่อไม่ย้อนลูกชายลงต่อจากบักจบได้นอกกากลดินลงใส่โตกระจายเสียงน้องชาย cầu ta nóng tung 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 กระติงบ่ไดดินทุ่มใบบ่าพโโอหนอสองมืนอนอบเจอกอวิ่งบอนพออย่าทุ่มลงดินเป็นผงมันเข้าตาทุ่มขึ้นมาพอดคอ แตาน้องทั้งว้นวาวผู้เป็นพ่อพ่อน้องไอค่อยหักลูกกระดอเป็นอย่างหนอพอสางทำฝนตกห้ามพอเคยหาใบตอมกัง ยามหลังคาเทียนหนาพังยามฝนย้อยพ่ออ้อยว่ายามมาแม่ลูกละฝนสิย้อยนั้นใสตายามลมแรงเสียงป่า ได้เอาผ้าพื้นนานามาหายห่หมลมหนาวมาโนาเจ้าเจ้าพ่ออ้อยข้าคู่นั่นบ่นนนยามลูกเจ็บไข่หอนพ่อเล่นบนนโนอาญา กลูกปานดวงตาพอสั่งทำนัในลงได้มันนักลายดินทมรางเบิดทนทางสิดินต่อเลี้ยวไปเบิ่งตั้งแต่พอ ินทมทั้งเถิบนาเสียงจาเว้ากะอ่อนตูกะอ่ ดินปกสิ้นที่ว่าในภายพงพอแสนดีใจหับสิสมประสงกลับมาจากดงตรงไปหาสาวทองดำไา้มาทวงคำแม่ทองดำที่เคยว่า ลูกหญิงชายพี่กาขคาตายและหน้าคนงามฝ่ายตัวเจ้าโอแม่สาวทองดำเหมือนฟ้ากระนำฟาดลงที่กลางตัวเจ้านี่นาช่างกระเรียกตัวว่าโ ข้าลูกตนได้ลงคอคอยเป็นภัยเจ้าสิมาเงิดงอยามสูนมาโนอเจ้าสิขาคอยคือกันไปให้ไกลย,ย่าได้มารำพันใจ้าสามปั้นคอยขอเท่าตาให้ดีก็ ได้ฟังคำพ่อไม่แค้นจะหอลอเว้นกรรมเฮานอคิดพ่อลูกขึ้นท่านได้โดดลงเหือนวิ่งเข้าป่าพงไพรพีหาตนใดสิ่งใจพ่อให้ทำลมวิ่งบุกป่าทั่วกระยาเลือด คอยสิขาดลงสองมือควัดเอาดินที่ท่อมลงชีวิตเจ้าปรงเพราอมมือพ่อนอลูกยาก็สบลูกทั้งสองในปุดาโอ้ลูกพ่อจะฟพื้นขึ้นมาเถิดลูก กินมากก็คืนมากินมากว่าสิผาเจ้านั่นเที่ยวหาไปหาปลาอยู่หน้านยไปงมหอยอยู่หน้าทงพาไปจับปูของที่กินแรงมือน่ ทั้งสองหน่อยให้ตื่นมาปัดเอาดินออกจากนา้าเห็นแต่คราบน้ำตาจับน้ำแขนบ่ายน้ำขากยายยักเจ้ายัางอุนอ่นยังอุนอ่น จบนิทานสารพันเราได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อม่ใจสามพิจารณาก่อนที่จะกระทำเป็นค่าที่รมรักโลกโกรธลงนั้นละนาะเป็น คำสอนของพระศาสดาพวกฉันขอลาไปก่อนอย่าร้อนใจโอกาสมีคงได้พบกันใหม่โชคดีมีใช้ขอให้ได้ทุกคนเธอ